เรียนปอตรีล่วงหน้าจบได้ก่อนเพื่อน สร้างโอกาสในการทำงานได้ก่อนใคร ด้วยระบบ Pre-degree ที่มอราม ตอบข้อสงสัยระบบ Pre-degree คือ การเรียนเพื่อสะสมหน่วยกิตระดับปริญญาตรีของมหาวิทยาลัยรามคำแหงล่วงหน้าโดยไม่สังกัดคณะ โดยผู้ที่สามารถสมัครเรียนได้คือ นักเรียนที่มีวุฒิการศึกษาม สาม หรือเทียบเท่า รวมถึงนักเรียนระดับชั้น ปวช ก็สามารถสมัครเรียนได้เช่นกัน ซึ่งระบบนี้นะคะจะช่วยให้น้องๆเรียนจบปตรีได้ไวขึ้น โดยเมื่อจบม หก ก็สามารถเทียบโอนหน่วยกิตที่เคยสะสมเอาไว้เมื่อตอนเรียน พรีดีกรี จากนั้นก็เรียนและสอบในระบบปกติให้เสร็จสิ้น ซึ่งที่ผ่านมาก็มีผู้จบปตรีด้วยอายุ สิบแปด และ สิบเก้า ปี จากระบบ พรีดีกรีที่รามคำแหงมาแล้วค่ะ ในส่วนของรูปแบบการเรียนการสอนในระบบ พรีดีกรี ก็จะเหมือนการเรียนในภาคปกติ ใช้ปฏิทินการศึกษาเดียวกัน เนื้อหาเดียวกันและชุดข้อสอบเดียวกัน นอกจากนี้การที่ไม่สังกัดคณะ น้องๆจะเลือกโรงเรียนคณะที่มีเป้าหมายไว้แล้ว หรือโรงเรียนรายวิชาของคณะที่สนใจ ตามความชอบก็ยังได้ค่ะสำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ที่ขึ้นตามนี้เลย และสามารถเข้าไปดูกำหนดการรับสมัครได้ที่ บ๊ายบาย